กลางวันเห็นไหมมันยังทำเลยเอา เนี่ยขนาดกลางวันมันยังดึงสายเลยเนี่ยมันยังดึงสายตัดเอากลางวันชัดๆเห็นไหม
นี่เปียกถ่ายเนี่ย
เนี่ยมันตัดเลยเนี่ยเห็นไหมตำรวจไม่ยังไม่มาทำให้เราทำไงเนี่ยตัดจะๆเลยเนี่ย
ถ่ายคลิปไว้ก่อน
ถ่ายคลิปไว้ก่อน
อ๋อกำลังมองอยู่ว่าอยู่ไหนออกอยู่ข้างบน
ได้อยู่ข้างล่างเนี่ยตรง
นั่นไงเสื้อดำๆอ่ะตรงตีนสะพานอ่ะสะพานลอย
มันโหนลงมาตัดเนี่ย
มันไม่เก่งมันเก่งดี
แล้วผมฟันมันอยู่ข้างรั้วนี่แหละใส่กันกับมันเนี่ยสองตัวมันแต่มันก็ไม่สู้นะมันวิ่งถือกระสอบวิ่งแบกกระสอบวิ่งเลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
แล้วก็มี คนหนึ่งที่มีมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ไม่มันมีอีกคู่มันมีสี่คนผัวเมียอีกคู่หนึ่งมีผัวเมีย
มันปีนตัดด้วยนะเนี่ย
อีกคู่หนึ่ง แต่ผัวเมียผมถ่ายรูปไว้อยู่แต่มันมืด
ใช่
เนี่ยชัดเลยเนี่ยมันยังตัดเลยขนาดกลางวันเนี่ยเอาไอ้นั่นเป็นดูต้นทางไอ้ข้างบนขึ้นไปดูต้นทาง
ไอ้เจี๊ยบก็โทรแจ้งตำรวจดิ
ทำไมไม่โทรแจ้ง
พี่สังวรเล่าพี่สังวรเล่านี้
ไม่ตอนนี้เนี่ยมันเห็นเหตุการณ์ชัดๆมันก็โทร 191 เนี่ย
ไม่ตอนนี้ไอ้ควายเอ้ย
มึงจะไปรออะไร
โอ้ตอนนี้จ่าเลยบอกกำลังตัดอยู่เนี่ย
ตอนนี้สายตรวจเนี่ยเขามาตัดเนี่ยไอ้เจ๋งเนี่ย
191 อะโทรเลยตอนนี้บอกกำลังตัดอยู่ตอนเนี้ย
มึงจะขาขาวอะไรแล้วมากูเอาตอนนี้
เนี่ยต้องโทรตอนเนี้ยโทรเขาเลย 191
เนี่ย ในกลุ่มหรือเปล่าเนี่ยแล้วส่งวิดีโอเนี่ย
ถ่ายวีดีโอไว้ตอนนี้ดีกว่าถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อน
ถ่ายไว้เลย
ที่ ไม่มีคนมาตัดสายไฟที่สะพานลอยหนึ่งแยกไฟแดง
เนี่ยกำลังตัดอยู่ตอนนี้บอกเขาเลย
เนี่ยตอนนี้กำลังตัด
เราถ่ายวีดีโอไว้ให้ด้วยเนี่ย
รีบมา
คือตำรวจไม่มาเลยแจ้งนักข่าวให้นักข่าวเข้ามา
ตรงหอนาฬิกาพอดีอ่ะ ให้มันมีหลักฐานให้มันตัดได้ปุ๊บให้มันอยู่ในมือมันด้วยหลักฐาน
มันเก่งเนาะ
พวกนี้มันไม่สนใจที่ไหนโอ้
แล้ว
นี่ที่มันมากลางคืนนะครับ
เหมือนกับคนไม่ใช่อาชีพนะ
มากลางคืนนะแท็กซี่จอดนอนอยู่นี่นะแต่
เหมือนกับมันไม่ใช่อาชีพนะ เหมือนกับมันไม่ใช่อาชีพนะ แต่มันทำไมโคตรเก่งจังอ่ะ
ค่อยๆลงไปตัดกลางวันเลยเห็นไหม
แล้วคนเดินเขาก็ไม่เห็นกันเนาะ
จ่าเลย เขาเห็นแต่เขาไม่สนใจคนเราเขาไม่สนใจแล้วไม่ใช่เรื่องของเขาก็ไม่อยากวุ่นวาย
นะ
ที่มันมาตัดกลางคืนเนี่ยแท็กซี่จอดนอนเต็มเลยตรงนี้แต่แท็กซี่เขาไม่สนใจ
แค่นิดๆหน่อยๆอ่ะ ไหนได้อะไรทีนี้ มันได้อะไรทีนี้ไม่ได้นะปิดไว้เปล่า
ใส่อย่างเดียว
ได้ไง
เดี๋ยวก็ได้รูปแหละแป๊บเดียว
เนี่ยแหละ สายสีขาวอ่ะ
โอ้ได้เส้นใหญ่ด้วย ได้เส้นตรงนั้นน่ะ
ตรงหอนาฬิกาตรงสะพานแขวนเลยตรงหน้าสวนจอมเลย
โอ้ยเสียดายอ่ะลูกกรงมันบังหน้าวะ
สะพานลอยหน้าสวนจอม
ใต้ทางด่วนเนี่ย
ไม่ผมเคย ผมก็ทุกอย่างไปแวะตู้แดงผมก็เรียกว่านี่มันตัดอยู่ตรงนี้เขาบอกว่ามัน
แจ้งตำรวจไม่ค่อยจะมาเลยไม่รู้เป็นอะไร
ไม่ขี่รถหนีเลยอ่ะ
พี่แปรเมื่อยแล้วว่ะ
ตำรวจนะไม่ค่อยนี่เลยนะ นั่นได้เส้นนั้นไปแล้วนะเส้นขาวอ่ะ
นี่ผมไม่เอาเส้นเดียว ทำเด็กคุก ผมที่สัญญาการว่าไม่เกี่ยวกับพวกเราครับ
คนเดินคนก็เดินสะพานลอยเยอะแยะนะมันยังไม่สนใจเลย
แต่ไปหาผมเจอ เราสัญญาการอาทิตย์นี้ไม่กันทุกอาทิตย์เลย
ที่ อาทิตย์ก่อนมาตอนทันดังตีสี่เลยอ่ะแม่
แต่พอเข้ามาตรวจแล้วเนี่ยผมก็รู้แล้วมันนอนแอบอยู่ข้างบนอยู่เพราะเรา
มันไม่ได้สายแล้วนะ
ก็ส่องไปขึ้นไปก็ไม่เห็นนะ
เขา
ตรวจมัน
มีรายงานมาอยู่ช่วงนี้เลย
ใช่เขาเดินตรวจมันมีกล้อง
ที่ คนขโมยตัดสายไฟบนสะพานลอยตรงหอนาฬิกาแยกไฟแดงนะคะ
ช่วงนี้แต่ค่อนข้างดังบอกให้ดังไป
ไหนตัวแถวเนี้ยใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวมันหนี
ค่ะพื้นที่เขตบางโพงพางค่ะ
เนี่ยกำลังดึงเลยเนี่ย
ตรงตรงหอ
หน้าเนี่ยสุด สวย
ใต้
ขึ้นบางโคงคางตรงไอ้เขตบางคอแหลม
สะพานลอย ตรงหอนาฬิกาเราเนี่ย
หอนาฬิกาใต้สะพานพระรามเก้าอ่ะ
สะพานพระรามเก้า
เออ
นี่คนนี้ก็เห็นแล้วเนี่ยคนมาวิ่งออกกำลังกายนี่ก็เห็นแล้วเนี่ย
เห็นหมดละแต่เขาไม่ค่อยสนใจมันไง
เขาก็มองอย่างเงี้ย
เขาไม่อยากยุ่งแล้วเขาก็คิดว่ามันเป็นช่างเป็นเครื่องเลย
บนสะพานลอยอ่ะ
เขาเห็นแล้ว
ค่ะ
แต่เขาไม่สนใจ
พี่เขาเข้ามาด่วนเลยนะเนี่ยเขาตัดดึงไฟ
เนี่ยมันเดินวนอยู่บนสะพานลอยเนี่ยมันตัดอยู่เนี่ย
เนี่ยสะพานลอยนั้นมันลอดกันหมดนะไม่เห็นมันแต่พวกนั้น
เนี่ยเขาตัด
เนี่ยแค่จะจับไม่มาอะไรเรื่องมัน เห็นไหม
ใส่เสื้อยืด
สีดำ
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 เกงขาสั้น
ถ่ายวิดีโอไว้บอกให้เขามาอย่าไปอย่า
กางเกงขาสั้น
ไม่ได้ไปถามข้อมูลอยู่นั่นแล้วไม่มา
พี่รีบมาเลยเนี่ยถ้ามาจะเห็นมันโผล่อยู่เนี่ย
ไหนตรวจใกล้ๆอ่ะพื้นที่อ่ะ
โอเคค่ะ
มันดึงไม่ได้ มันเอาไม่ได้เส้นนั้นนะมันเอาไม่ได้
ถามเรื่องนี้เดี๋ยวมันอาจจะอยู่ระหว่างเขตรอยต่อบางคนแหลมไอ้บางคนแหลมกับยานนาวาเพราะมันจะเกี่ยงกัน
ออกสะพานแขวนไปแล้ว
โทรไปทั้งสองที่เลย
นั่นนั่นมันแขวนแล้วนะ
โทรไปทั้งบางคอแหลมทั้งยานนาวาเลย
นั่นไง ยายคนนี้ชี้ให้รปภดูแล้วยายคนนี้ชี้ให้รปภดูแล้วว่าช่วงตัดสายไฟ
พูดแล้วยายแม่เห็นนะ
นี่ไงยายนี่เห็นไงเนี่ย
เดินหนีแล้วเดินหนีแล้ว
เนี่ยสายมือ
คุยจบโดนหนีพอดีเลย
มันมีเสื้อแดง
เหมือนตอนอยู่หน้าหมู่บ้านเลยนะ
มีกี่คน
สองมาสองคน
โทรหาตำรวจแล้วโดนไปไปแล้วอ่ะ มันที่มันลงโดยฝั่งเหมือนกันตอนเย็นด้วยโทรหาตำรวจในแผนโดนไปแล้วตำรวจยังไม่มาแต่ตำรวจ
นั่นแหละก็เก็บไว้เขาหน่อยถ้าเกิดเขาเข้ามา
ตำรวจนะกว่าจะเอาหินอ่อนกว่า